สวัสดีจ้าพามาเบิงแถบชนบทนะคะ ชนบทสวีเดน ในวันที่ฝนตกยืมเยอะยืมเยอะพี่น้อง สวยงามอยู่เดะล่ะพี่น้อง เห็นแต่ว่าฝนตกก็ได้เนาะ เดือนนี้เดือนกันยาแล้วเดือนหน้าตุลาพฤศจิกา โอ้คราวเดียวเนาะ สิ้นปีพี่น้องเอ้ย หนึ่งปีน่ะแวบแวบ แค่แป๊บเดียว เบิ่งเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน อยู่แบบนี้ก็ โอ้ย ต้มปลาแดก สำบายเลยแหล้ว ทวนทวน บ่มีไผมายุ่งเนาะ สนุกต้มปลาแดกแม่น้อยมักกินแจ่วเม็ดเป็นมักกินแจ่วกินป่นเนาะ ก็สิประมาณนี้ โอ้ยเบิ่งบรรยากาศใบไม้กำลังเหลือง แม่น้อยว่าปกติเดือนนี้มันโลนแล้วเดะ แสดงว่าปีนี้มันโลนช้าอยู่พี่น้อง นี่กลางเดือนแล้วเนาะ กลางเดือนกันยาล่ะ วืบวับวืบวับคราวเดียวเบิ่งแหน่ ปีนี้ไวบ่พี่น้องเจ้าว่า ข้อยว่าไวอยู่เดะ เฮ็ดหยังก็บ่ทัน แฮ่งข้อยมีงวดลูกนี่ รถสิบล้อข้อยอยู่สองคันนี่ จักหน่อยก็สิ้นเดือน จักหน่อยก็สิ้นเดือน วืบ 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 หายใจนำก็บ่ทันพี่น้อง พู้นน่ะหมู่บ้านเขาเจ้าอยู่นำ มันอยู่นำหลุบเนาะ เขาเจ้าอยู่นำหลุบ นำโนน นำภูเขาไปจั่งซี้ ทางนี้ก็มี ทางนี้ก็กำลังไถหว่าน ส่วนมากเขาเจ้าสิเฮ็ดกสิกร กสิกรหรือกสิกรรมวะ ข้อยก็เอิ้นบ่ถูกเว้ย คือไวแท้ล่ะเฒ่า ฮอดทางแยกลิ่วลิ่วอยู่ เด็กน้อยวัยรุ่นแท้เจ้า จวดจวดอยู่ เพิ่นน่ะสิเร่งใส่อั่นหม้องอั่นนี่แหละ หม้องโค้งกับหม้องแยกนี่แหละ คันทำทางตรงเพิ่นก็บ่ปานใดดอกพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเขาเจ้าเลี้ยงงัวเห็นบ่ คือเห็นจั่งซี้ล่ะคิดฮอดแถวสระบุรีเนาะ เวลาเราไปกรุงเทพเนาะ นั่งรถทัวร์ผ่านเนาะ คิดฮอดสระบุรีพี่น้อง แถวสระบุรีปากช่องขึ้นไปหั้น มัน มันเป็นโคกเป็นเนินน่ะนะ นี่ แถวนี้เขาเจ้าสิ แบบนี้ล่ะค่ะ ปลูกหญ้า อันนี้ก็หญ้าเขาก่อไว้แล้วเห็นบ่ เขาห่อพลาสติกไว้แล้ว